สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อ TC หนึ่งศูนย์ห้า X ตัวนี้เป็นงาน ART นะครับ ART นะครับ แล้วก็รัดด้วยยาง Kumho หนึ่งเก้าห้าห้าห้า นะครับ ชุดนี้ทำการจัดส่งต่างจังหวัดนะครับผม ล้อจะเป็นสี TS-Titan นะครับ เป็นสีบรอนซ์ผสมทองนะครับ ออกทองทองนิดๆนะ เป็นขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ เป็นงานไทยงานอาร์ตนะครับ หรือว่าที่คนรู้จักคืออีตันนะครับ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อเป็นอาร์ตแล้วเรียบร้อยแล้วนะ และด้วยยาง Kumho นะครับ ยาง Kumho รหัส พี เอส สามสิบเอ็ด นะครับผม นี่นะ ดอกยางก็จะเป็น sport racing นะครับ ล้อชุดนี้อยู่ประมาณ หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ อ่า หนึ่งเก้าห้าห้าห้า นะครับ ตัวนี้จะมี rim guard ป้องกันขอบล้อด้วยนะ ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ จะมี rim guard ป้องกันขอบล้อด้วยนะ สวยมากๆเลยนะครับ ยางล้อนะครับ ล้อจะเป็นรหัส X นะครับ ตรงนี้นะครับ TC หนึ่งศูนย์ห้า X ก้านจะเป็นก้านเล็กเพียวนะครับ มิติสวยมากๆ มีความยกของก้านนิดนึงนะครับ นี่ ก้านมีการยกหลบระดับเบรกด้วยนะ ถ้าใครใส่เบรกก็น่าจะหลบได้นะครับ สบายๆนะครับ ก้านข้างหน้าเล็กก็จริงนะครับ แต่ด้านข้างมีความหนามากๆเลยนะ นี่นะครับ ประมาณหนึ่งนิ้วได้เลยนะครับ งานตัวนี้มีออฟเซ็ตตรงขอบล้ออยู่ประมาณหนึ่งนิ้วเช่นกันนะครับ ออกมาตรงเนี้ยหนึ่งนิ้วนะ ตัวอีตันตัวนี้หรือว่างานอาร์ตตัวนี้ไม่มีฝากลางให้นะครับ ไม่มีนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มีความลึกเหมือนกันนะครับ ลึกออกมาเช่นกันมีคิ้วนะครับ มีขอบคิ้วอยู่สองชั้นนะครับ ตรงนี้ คิ้วชั้นที่หนึ่งคิ้วชั้นที่สองตรงนี้เป็นร่องนะ สีก็ยังคงบอกว่ามันเป็นสีเหลือบทองนะครับ ไม่ใช่สีบอลนะครับ เป็นสีบอลเหลือบทองนะครับ เรียกอีกรหัสหนึ่งว่า TS-Titan นะครับ อันนี้เราทำการแพ็คจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ วิธีการแพ็คของเราก็ด้านหน้าเราจะแพ็คตรงนี้นะครับ มีตัวโฟมรองด้านในล้อและข้างนอก แล้วก็ตามด้วยกล่องกระดาษนะครับ แพ็คเป็นกากบาทเลยนะครับ เพื่อการ safety สุดๆนะครับ เพราะว่าส่งต่างจังหวัดนะครับ นี่แพ็คทุกตัวเดี๋ยวอันนี้พอรีวิวเสร็จก็จะทำการแพ็คแล้วก็ทำการจัดส่งนะครับล้อบางชุดจะทำการจัดส่งฟรี บางชุดมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะ ต้องลองคุยกันดูก่อนนะครับ ประมาณนี้สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ Perfect.